ใครที่เคยไปเที่ยวหาดสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อยืนบนหาด หันหน้าออกมองผืนทะเล ทางขวามือจะเห็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง ชื่อว่าเกาะนมสาว หากมีมัคคุเทศก์ไปด้วย เขาจะชวนไปขอพรยังศาลเบื้องหน้าเกาะแห่งนั้น หากไปช่วงน้ำลดสามารถเดินเท้าได้ แต่น้ำขึ้นไม่แนะนำ พรที่ขอเด่นเรื่องความรักและโชคลาภ คุณอาจจะสับสนเล็กน้อยว่าไปขอทำไม จะได้จริงหรือ อย่างนั้นต้องฟังตำนานเกาะนมสาว ท่านว่านานมาแล้วที่อ่าวน้อยประจวบคีรีขันธ์ มีสาวงาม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 นามยมโดย เป็นบุตรสาวของนางรำพึงกับตาม่องล่าย ความงามของยมโดยเป็นที่ประจักษ์แก่ชายหนุ่มทั้งหลาย แต่ตาม่องล่ายอยากได้ลูกชายเจ้ากรุงจีนเป็นลูกเขย จึงแอบนัดหมายให้ส่งขันหมากมาสู่ขอ ฝ่ายนางรำพึงถูกใจเจ้าลาย ลูกชายเจ้าเมืองเพชร จึงแอบนัดหมายให้ส่งขันหมากมาสู่ขอเช่นกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่มีใครบอกใคร ต่างนัดว่าที่ลูกเขยให้ยกขันหมากมา และบังเอิญ ยกมาวันเดียวกัน ปะกันเข้าเช่นนี้ก็ทะเลาะกันสิครับ ฝ่ายนางรำพึงก็ฟึดฟัด คว้าหมวก ขว้างใส่ผัว แต่ไม่โดนโน่นปลิวไปตกลงทะเลกลายเป็นเกาะหมวก ไม่โดนมีหรือจะสาใจ เอาใหม่หันไปเจอกระบุง คว้าได้ก็เขวี้ยงเข้าใส่อีก แต่ก็ยังไม่โดน เลยไปตกทะเลกลายเป็นเกาะกระบุง ตาม่องล่ายแม้จะเป็นสามีที่ดี แต่โดนกระทำต่อหน้าผู้คนมากมายก็ลุแก่โทสะเช่นกัน คว้าสากตำข้าวขึ้นมา ขว้างใส่เมียแต่ก็ไม่โดน โน่นแน่ ลอยเลยไปไกลถึงชลบุรี กลายเป็นเกาะสาก แต่ระหว่างที่ลอยลิ่วไปยังภาคตะวันออกนั้น สากพุ่งไปชนเข้ากับเกาะลูกหนึ่ง กลายเป็นรูใหญ่ ซึ่งเกาะลูกนั้นถูกเรียกต่อมาว่าเกาะทะลุ ตอนที่พุ่งชนเกาะสากไปเฉี่ยวเอากระจงจนหัวขาด ทั้งหัวทั้งไส้กระเด็นไปตกทะเลแถวแถวชุมพร กลายเป็นเกาะหัวกระจงและเกาะไส้กระจง ขว้างอาวุธหนักใส่กันสักพัก ต่างฝ่ายต่างก็เหนื่อยหอบ นางรำพึงดูท่าจะสู้ไม่ไหว วิ่งหนี แต่ด้วยเสียแรงมากจึงล้มลงตาย สุดท้ายกลายเป็นอ่าวแม่รำพึงและเขาแม่รำพึง ตาม่องล่ายเห็นเมียตายก็คลุ้มคลั่งใหญ่จับลูกสาวได้ก็ผ่าร่างออกเป็นสองท่อน หนึ่งโยนไปให้ลูกเจ้ากรุงจีน แต่ไปตกแค่ชลบุรี กลายเป็นเกาะนมสาว ส่วนอีกซีกโยนลงใกล้ๆก็คือเกาะนมสาวที่สามร้อยยอดนี่เอง ฉะนั้นเกาะนมสาวจึงมีสองเกาะ คือที่สามร้อยยอดกับที่ชลบุรี ฝ่ายตาม่องล่ายเมื่อฆ่าลูกฆ่าเมียแล้ว ตาม่องล่ายก็ตอมใจตายกลายเป็นเขาตาม่องล่าย ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่หนุ่มทั้งสองยกมา ก็ถูกทิ้งถูกโยนลงทะเล กลายเป็นเกาะกลายเป็นเขาต่างๆ ดังนี้ เขาหัวแก้วหัวแหวน เขาเพชร เขาพลอย เขาช่องกระจก เขาตะเกียบ เกาะสิงห์ เกาะสัง เป็นต้น ทางด้านเกาะนมสาวสามร้อยยอดนั้น ปัจจุบันมีศาลเจ้าแม่นมสาว ตั้งอยู่ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือไปขอพรได้ ใครที่บนแล้วได้สมหวังก็จะแก้บนด้วยชุดชั้นใน เจ้าแม่นมสาวนั้นศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่นับถือของชาวเรือ ทั้งประจวบคีรีขันธ์และชลบุรี แปลกแต่ก็จริง ตำนานสาวที่ผิดหวังในความรัก มักจะมอบสิ่งดีๆด้านรักให้กับผู้ไปขอพร คงอาจอยากชดเชยความผิดพลาดของตัวเอง และคงรับรู้ความผิดหวังด้านความรัก มันเจ็บช้ำเพียงไรจึงไม่อยากให้ใครมาซ้ำรอย เมื่อฟังเรื่องเล่าจากมัคคุเทศก์จบ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวไทยขึ้นไปยังเกาะแห่งนั้น และเดินไปยังศาลเพื่อขอพรไม่ขาดสาย และหากคุณไปยืนยังจุดนั้น จะไม่ลองไปขอพรด้วยหรือไง และนี่คือตำนานเกาะนมสาว ความศักดิ์สิทธิ์ด้านความรัก และนิทานพื้นบ้านที่อยู่คู่เมืองไทยมาช้านาน หากคุณชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สรรหาเรื่องราวลึกลับมาเล่าต่อไม่ว่าจะในรูปนิทาน เรื่องเล่า หรือประวัติศาสตร์ความรู้ต่างๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ